ค่ะส่วนมากก็ประมาณนี้ค่ะ
ส่วนส่วนมากค่ะใช่ค่ะไม่ได้ไปไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะก็ คุณพ่อบอกว่าเขาสร้างบ้านให้แล้วแล้วบ้านก็แบบว่าเหมือนได้ไปเที่ยวอยู่แล้วเลยก็เพราะฉะนั้นก็เลยก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าพักจากซ้อมหรือทำงานก็ก็อยู่บ้านซะส่วนใหญ่
ทักทายกล้องไหนครับ
เอาใครก่อน
สับก่อนค่ะ
สลับกัน สวัสดีพร้อมกัน
พร้อมกันก็ได้ครับ
โอเค
ห้าหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะสายลับเลิศรัตนชัยนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงซอเลิศรัตนชัยค่ะนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยค่ะ โห
เหตุผลแรกเลยแม่น้ำค่ะ คุณพ่อมีฝันว่าอยากจะมีแบบมีบ้านติดริมแม่น้ำค่ะก็เลยแบบพอได้ location นี้เขาก็เลยมาอยู่ที่นี่กันค่ะ
ก็ย้ายมาสิบห้า สิบหกปีแล้วค่ะก็จริงๆถ้าเกิดว่าเริ่มขี่ม้าเนี่ยก็คือเราเริ่มย้ายมาอยู่บ้านนี้แล้วล่ะค่ะก็คือตั้งแต่แบบวันแรกที่เริ่มขี่ม้าก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วเล็กไปนิดนึง มะเขือเราก็ไปหมดแล้วเนาะ อ้าผักสลัดมาแล้ว ได้อยู่ค่ะ อันพวกนี้มันยัง อันนี้น่าจะผักบุ้ง <laughs>
อยู่บ้านเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่คุณสิงห์และสายลับมักจะทำกันครับ
ก็ถ้าเกิดที่บ้านก็จะมีหมาตัวใหญ่ๆอยู่สองตัว เบนโตะกับยาชินะคะที่แบบค่อนข้างใหญ่มากยาชิเนี่ยหนักแบบร้อยกิโลซึ่งแบบก็ใหญ่มากก็ถ้าเกิดยืนก็คือสูงกว่าซอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีมาวิ่งเล่นกับเขาช่วงเช้าๆหรือเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอกนั้นก็ก็ก็สระว่ายน้ำข้างหลังหรือก็มีเล่นเรือบ้าง
จับโยนมาแล้ว
อยู่ห้องแอร์ค่ะ
ส่วนสายเราก็มีห้องฟิตเนสอยู่ทางด้านใกล้ๆสนามบอลก็จะไม่อยู่บนห้องเล่นกับแมวก็ลงมาเล่นฟิตเนสค่ะ ได้อันนี้มาที่อยากได้
อันไหนชอบที่สุดครับที่
ลูวิ่งค่ะ
ตูวิ่ง
อันที่เหลือที่เหลือนี่คือคุณพ่อเลือก
อ๋อตูวิ่ง
อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือนอน
เรียงลำดับความชอบสัตว์เลี้ยงในบ้าน พอเรียงให้หน่อยได้ไหมครับหนึ่งสองสามสี่มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นแมวก่อนค่ะเพราะว่าเออเป็นแม่แมวสองตัวค่ะ
ชื่ออะไรครับแมวครับ
ลูอิสกับเล็กซี่ค่ะ ก็สองตัวนี้ก็อย่างลุยส์อย่างเงี้ยก็ adopt เขาตั้งแต่สำหรับอยู่ที่ฮอลแลนด์นะคะก็พาเขากลับมาอยู่ด้วยก็อยู่ด้วยกันมาสักประมาณสักแปดเก้าปีแล้วล่ะค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อเล็กซี่ก็จะเป็นแมวไทยเสื้อเด็กหน่อยก็เขาก็จู่ๆวันหนึ่งเขาก็แบบว่า เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็มาร้องเรียกอะไรเงี้ยก็เลยเจอเขาก็เลย รับมาเลี้ยงค่ะเขาบอกว่าเล็กมากเลยแบบน่าจะประมาณสักสี่เดือนได้ค่ะไม่ทราบหลงมาจากไหนก็เห็นเขา น่ารักดีแล้วก็แบบสงสารก็เลยรับมาเลี้ยงค่ะ ก็แมวอันดับหนึ่งเลยอันดับสองก็คงจะเป็น ก็คงจะเป็นหมาค่ะเพราะว่าแบบว่าพวกนี้ก็เป็นหมาของคุณแม่ก็จะแบบป้วนเปี้ยนอยู่ตลอดเวลาเข้าไปหาแมวบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายก็หมาค่ะ
ไล่ระดับจากความอยู่ด้วยกันเยอะที่สุด
อ่าใช่
อ่า
ลงมาดีกว่าค่ะ
ใช่
เหมือนกันไหมครับของคุณสินซอครับ
ซอซอจะมาแล้วก็ค่อยมาแล้วกันค่ะซอซอไม่ค่อยถูกกับแมวเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคือเขาอยู่ห้องเดียวกับซอก็เลยตอนนี้ก็เริ่มเป็นเพื่อนกันมากขึ้นค่ะตอนแรกมาเขาก็จะแบบอย่างเล็กเอ่อลูอิสอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยให้ซอจับไม่ค่อยให้ซออุ้มเลยแต่พอดีว่าวันนั้นมันมีเหตุการณ์ว่าเขาลงมาข้างล่างแล้วเขาไม่รู้ว่าเอ่อมีหมาใหญ่เบนโตะที่เป็นอากิตะเนี่ยนอนอยู่ข้างล่างเขาลงมาแล้วเขาไม่รู้นี่ก็วิ่งจะไปกัดเขาซอก็ไปล็อกเบนโตะไว้หลังจากนั้นเขาก็เลยแบบญาติดีกับซอ
มีหมาใหญ่ แบบว่าเหมือนว่าไปช่วยชีวิตเขาเขาก็เลยแบบว่า
ค่ะ หลังจากนั้นก็เล็กซี่ก็ลูอิสก็โอเค
เริ่มรักซอมากขึ้น
มาทั้งหมดกี่ตัวครับ
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวใช่
มีชื่ออะไรบ้างครับผมตอนนี้
มีจิกาโร่ค่ะสี chestnut มีโชบอยเป็น paint ค่ะแล้วก็มี blue eye ก็เป็น paint เหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีตาที่เป็นตาสีฟ้าแล้วก็มีแบล็กกี้เป็นตัวเมียสีดำอีกตัวหนึ่งสี่ตัวค่ะ
ก็มีตัวผู้สองตัวแล้วก็ตัวเมียสองตัวค่ะ
Okay, Jinko.